ทุเรียนที่ปลูกขึ้นยากนะครับ ปลูกใส่วงซีเมนต์แบบนี้ไม่ต้องอุดฝาด้านล่าง
อันนี้สามารถทุบวงบ่อได้ยังคะพี่ณัฐ
ทุบได้แล้วครับ แต่ว่า เรายังไม่ทุบก็ไม่เป็นไรครับ ต้นเขายังงามอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะทุบเราจะต้องหาดินมาเสริมตั้งแต่ปากวงนะครับ ให้ slope ออกมาด้านข้างนะครับ ข้างอีกประมาณ1.5 เมตร วนให้กลมนะครับ เพื่อจะช่วยให้รากเขาออกมามากขึ้น กิ่งเขาก็จะยืดได้ไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ กิ่งก็จะยืดช้ากว่านะครับ เพราะว่ารากเขาก็จะลงไปเยอะแล้วก็ออกได้น้อยกว่านะครับผม
อันนี้คือเอาไว้จนติดผลแบบนี้ได้เลย
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ สำหรับเกษตรกรที่อยากปลูกทุเรียนแต่ปลูกไม่ขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำ วิธีการดีๆนะครับ ที่ประหยัดต้นทุน ให้ปลูกทุเรียนในดินเหนียว ดินทราย ดินร่วนปนทราย หรือดินที่ปลูกยากๆได้ง่ายขึ้น หรือใครที่ปลูกทุเรียนมาแล้วหลายรอบไม่ขึ้น ลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ คือใช้วงซีเมนต์80 เซนนะครับ ท่านอยากจะปลูกทุเรียนตรงไหน ที่ไม่ค่อยขึ้นของท่านนะ ให้ท่านปรุงดินตรงนั้นก่อน โดยใช้ แกลบดิบ1ส่วน ต่อดินของท่าน5ส่วน แต่ ดินน่ะตรงนั้นน่ะไม่อยากให้ดินไม่อยากได้ดินที่เป็นกรดนะครับ หรือดินเค็ม ถ้าดินเป็นกรดหรือดินเค็มเนี่ยมันก็ มีโอกาสที่ทุเรียนโตแล้วจะตายได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นดินที่เหนียวธรรมดา หรือเป็นทรายไม่จัดมาก แต่ปลูกไม่ขึ้นนะครับ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ โดยการพรวนดินคลุกดินบริเวณก้นหลุมนะครับ ก้นวงเนี่ยก่อนที่ท่านจะวงมาวางทับเนี่ย โดยใช้แกลบดิบ1ส่วนต่อดิน4-5 ส่วนนะครับ แล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกของสิงโตน้ำเงินนะครับ ใส่ไปสักครึ่งกิโล แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปั้นเป็นโคกให้สูงขึ้นประมาณ10 เซนนะครับ กว้างประมาณ1.50 เมตรก็ได้ แล้วท่านก็วง80 เซนนะครับ มาวางทับตรงนั้น แล้วก็ เอาดิน ที่ท่านมีนะครับ ถ้าที่ท่านคิดว่าดีที่สุดของท่าน คลุกเคล้ากันแบบเมื่อกี้เนี่ยดิน5ส่วนต่อแกลบดิบ1ส่วน แล้วก็อะมิโนฮิวมิกฟูวิกครึ่งกิโลนะครับ ใส่ไปในวงให้เต็มวงนะครับ แล้วก็กดให้แน่น แล้วท่านก็เอาต้นทุเรียนนะครับ ไปขุดปลูกตรงกลาง ให้หน้าดินของตุ้มทุเรียนนะครับ อยู่ต่ำกว่าขอบวงประมาณสัก5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ปลูกเสร็จก็ปักหลักปักอะไรให้เรียบร้อย ปิดหญ้าปิดฟางบางๆนะครับ พอรักษาความชุ่มชื้นหน้าดินนะครับ ไม่ให้แดดส่องถึงโดยตรง แล้วท่านก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ น้ำครั้งแรกรดให้เปียกดินทั้งวงนะครับ ส่วนวันต่อไปนะครับ น้ำเหมาะกับการรดในตอนเช้า รดที่ประมาณครั้งละ 30 ลิตร 20 ลิตร แล้วแต่ขนาดต้นที่ท่านซื้อไปนะครับ ถ้าต้นใหญ่มากก็ต้องลดเพิ่มขึ้นนะครับ วันไหนฝนตกหนักตกแรงตกเยอะนะครับ เว้นได้1วัน วันไหนตกธรรมดาตกนิดหน่อยต้องรดน้ำตามปกตินะครับ ในระยะแรกนะครับ ระยะแรกถ้าปลูกหน้าร้อนนะครับ ท่านควรจะบังแสงบังแดดด้วยสแลมนะครับ แล้วก็ 50% เท่านั้นนะครับผมหมด ฤดูร้อนหมดฤดูหนาวท่านค่อยเอาสแลนออกก็ได้นะครับผม แค่นี้ก็จะทำให้ท่านปลูกทุเรียนขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะอะไรมัน จากประสบการณ์นะลองเอาไปทำดูเถอะ มันทำให้ โอกาสรอดของทุเรียนท่านเยอะขึ้นแน่นอนครับผม ส่วนการให้ปุ๋ยนะครับในวงเนี่ยให้ประมาณครั้งละ 1-2 ช้อนอะมิโนฮิวมิกฟูวิกของสิงโตน้ำเงินนะครับเดือนละ 2-3 กำมือนะครับ ยาฆ่าแมลงพวกเพลี้ยไฟพ่นตอนใบอ่อน แมลงกัดกินหนอนพ่นใบอ่อนนะครับเป็นฟิโปนิลเป็นอะบาเมกตินได้นะครับยาเชื้อราก็ พื้นๆเลยเฮกซาโคนาโซล คาร์เบนดาซิม คอปเปอร์นะครับฉีดได้ช่วงที่มีหมอกจัดมีฝนชุกอะไรพวกนี้นะครับความชื้นสูงฟ้าปิดๆนะครับก็เอาไปฉีดกัน ไรแดงก็จะมาเฉพาะช่วงใบแก่แบบนี้ครับถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวนะโหไรแดงเยอะมากท่านฉีดไว้รอได้เลยนะครับแค่มีเพียงตัว2ตัวต่อใบนะครับ ฉีดเลยครับ5วันครั้งฉีด2ครั้งติดกันนะครับก็เป็นไพริดาเบนนะครับบวกคูโพเฟซินก็ได้นะครับคุมไข่ไปพร้อม ต้นนี้โตไวมากเลยครับปลูกพร้อมกัน ต้นนี้ ตอเสริมจะด้อยกว่านิดนึงนะครับต้นนี้จะดีกว่าก็เลยได้ทรงที่สวยกว่านะครับ น่าจะเป็นลูก น่าจะอีกสักสองปีใหม่นะครับก็ระยะเวลาอีกปีครึ่งนะครับน่าจะออกลูกได้นะครับต้นนี้ อ่ะ
พี่นัทครับปลูกแบบนี้เราสามารถไว้จนติดผลได้เลยใช่ไหมคะพี่นัท
ครับ ได้เลยครับเราไว้ติดผลได้เลยจะไม่เอาวงออกก็ได้นะเราปล่อยลงไปอย่างนี้เลยก็ได้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าดินของเราเนี่ยดีหรือเปล่า ถ้าดินดีรากเดินได้ไกลนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทุบวงออกก็ได้นะครับก็ไว้แบบนี้ก็ได้
ข้างล่างไม่ได้อุดฝารองนะคะปล่อยรากลงดินได้เลย
ใช่ อันนี้เราแต่งกิ่งมาแล้ว 2-3 รอบนะครับมันยิ่งแต่งก็ยิ่งโตครับเห็นไหมครับ
<laughs> ใช่เลย
ครับแต่เราไม่แต่งเยอะครับถ้าเราแต่งเยอะมันจะไม่โตครับมันจะโตช้ากว่า ครับก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเนาะ ผมก็แต่งผมไปเรื่อย
แต่งแป๊บเดียวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะพี่นัท
ครับถ้าสมบูรณ์มันไปไวครับ
ค่ะ
เรารักษาใบอย่างเดียวใบมีหน้าที่เหมือนโรงครัวครับคอยปรุงอาหารสะสมอาหารแล้วก็ส่งไปยัง ลำต้นนะครับส่งไปเลี้ยงทุกส่วนของ ต้นนะครับพอเราแต่งไวหน่อยนะครับกิ่งก้านมันก็จะ กระจายสวยงามนะครับ อันนี้ปลูกที่หลังแต่ดูทรงดีนะครับ
ปลูกพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากันทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับต้นพันธุ์ต้นนั้นๆด้วยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ อยู่ที่ระบบรากการดูแล บางทีต้นไหนเขากินน้ำได้ไวรากเขาเยอะเขาก็จะสมบูรณ์แต่ถ้าต้นไหนรากเขาไม่สมบูรณ์ไปให้น้ำเขาเยอะเขากินไม่ทันนะครับนี่ก็ ทำให้น็อกน้ำน็อกปุ๋ยได้เหมือนกัน
รากจริงกับรากเสริมคือโตแบบ
กับรากเสริมครับ
ไล่เลี่ยกันเลยนะคะก็เลยส่งผลให้โตกว่าต้นแรกใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ เพราะว่าต้นที่เราหยิบมาทั้งสองต้นก็ไม่ได้สมบูรณ์โตเท่ากันทั้งสองต้นนะครับ
ค่ะ ตอนที่วันที่ปลูกพีชนึกว่าต้นนี้จะโตช้ากว่าต้นแรกนะคะ แต่ต้นนี้กับแซงเลยนะคะโตดีกว่าต้นแรกอีก อย่างพื้นที่ในเมืองกรุงเทพอะไรอย่างนี้ในหมู่บ้านจัดสรรที่มีพื้นที่รอบบ้านที่เป็นดินนิดๆหน่อยๆสามารถเอาวิธีนี้ไปปลูกได้ไหมคะพี่ณัฐ
ได้ครับมีพื้นที่ว่างสัก4 เมตรนะครับ แล้วก็เราก็ต้นเนี้ยไปปลูกตรงกลางก็ได้ครับแต่ว่าควรจะอยู่ห่างจากตึกสูงหรือต้นไม้ใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเขาถูกตึกสูงบังหรือว่าต้นไม้ใหญ่บังก็จะทำให้เขาออกผลผลิตไม่ดีครับ
ค่ะ
แต่ต้นนะเขาขึ้นอยู่แล้วครับ
อุปกรณ์ที่ใช้นี่มีอะไรบ้างนะคะแนะนำหน่อยค่ะ
ก็มีแค่วงซีเมนต์นะครับวงซีเมนต์แล้วก็พวกดินลูกรังก็ใช้ได้นะครับแกบดิบครับ แล้วก็หน้าดินนะครับมีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับ ไม่ได้ใส่ ขี้เถ้าดำใส่ทรายใส่หินใส่ขุยมะพร้าว ไม่เหมาะกับทุเรียนนะครับสิ่งเหล่านั้น
วงบ่อนี่คือดูจาก ภาชนะหรือว่าต้นพันธุ์เราใช่ไหมคะ
ครับใช่ท่านซื้อขนาดไหนไปก็ดูครับถ้าเกิดว่า ต้นพันธุ์เราไม่ได้ซื้อใหญ่มากนะครับ80 เซนวงกำลังดีครับ
ค่ะ หรือถ้าใครแบบว่าไม่มีดินนะคะสามารถ มาซื้อจาก สวนของพี่ณัฐได้นะคะมีดินปรุงพร้อมปลูกเลย
ครับดินปลูกวงหนึ่งขนาดนี้ก็ต้นหนึ่งก็ใช้ประมาณ10 กระสอบก็พอแล้วครับก็สามารถทำให้โตดีหรือใครอยากให้ไวกว่านั้นก็สัก15
ค่ะ
กระสอบนะครับ ก็ใช้ได้กระสอบหนึ่งก็80 บาทนะครับโปรโมชั่นนะครับหลังวันที่20เดือนนี้ไปนะครับ ก็10 กระสอบ แถมให้1 กระสอบครับผม
20มิถุนาใช่ไหมคะ
ใช่หลัง20มิถุนาไปนะครับ
ค่ะ
โทรมาสั่งได้เลยครับ แต่ต้องโทรมาล่วงหน้านะครับใครที่จะเอาโปรนี้ต้องโทรมาล่วงหน้านะครับเพราะว่า เดี๋ยวกรอกไม่ทันครับฝนตก ต้องแจ้งมาล่วงหน้าก่อน
ค่าส่งก็คิดตามระยะทางนะคะ มีบริการส่งแบบรถเหมา
ใช่ครับรถเหมาอย่างเดียวเลยครับ ด้วยความเสียดายเอาแค่นี้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวอีกสัก3 เดือนเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหลังจากแต่งนี่
ครับ
พุ่มเขาจะหนาๆขึ้นอีกไหม
ครับ แล้วก็อันนี้นะครับนี่ก็ปลูกในวงเหมือนกันแต่อันนี้น้องๆเข้ามาปลูกให้นะครับนักศึกษาที่มาปลูกนะครับ เขาทดลองปลูกครับอันนี้ก็ประมาณสัก5 เดือนเนาะ 5-6 เดือน
ค่ะ
อันนี้เป็นกบสุวรรณนะครับ ก็ขึ้นนะครับใครปลูกมันก็ขึ้นครับเนี่ย เรารดน้ำได้อะไรได้ไม่ใช่ปัญหาครับ
กบสุวรรณ
ครับนี่ปลูกจากต้น เสริมรากนะครับอันนี้เป็นหมอนทองครับเนี่ย หญ้าก็ปล่อยขึ้นรกแบบนี้ครับเนี่ยถ้าดินมันสมบูรณ์มันก็ขึ้นเราก็ต้องตัดเอาครับกรรไกรมาตัดแงบแงบเอาเพราะหญ้าแบบนี้ครับถอนไม่ได้ถ้าถอนอย่างนี้รากขาด ครับผม ส่วนต้นนี้ครับเนี่ยต้นที่เราดูแลไม่ดีนะอยู่ไกลสายฉีดยานะเนี่ยอยู่ต้นสุดท้ายเลย เนี่ยสิ่งที่เจอนะครับ ก็ เพี้ยกินนะครับ เพี้ยกินแบบนี้ก็มันไม่สมบูรณ์นะเราก็แต่งออกเลยเนี่ย แต่งทิ้งเลยกิ่งที่เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวต้นมันก็กลับมาดีใหม่ครับ อันนี้เป็นต้นตอที่ว่าจะเสริมไม่ได้เสริมแล้วตัดทิ้งนะ นี่ดูนะครับ กิ่งก้านที่มันเป็นเพี้ยกินนะครับเราก็ แต่งออกไปเนี่ยครับกิ่งอย่างเงี้ยมันอยู่มานานตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับมันไม่สมบูรณ์ เนี่ย แต่งทิ้งไปเลยครับบางคนไม่รู้ว่าแต่งแบบไหนเนี่ยแต่งอย่างนี้แหละ เนี่ยครับอยู่ข้างในต้น แต่งออกให้หมด นะครับ
กิ่งเยอะก็ไม่ดีใช่ไหมคะพี่นัท
เยอะเกินไปครับมันก็ไม่ดีเพราะเยอะแล้วสุดท้ายเราต้องแต่งทิ้ง เราเอากิ่งที่แค่พอเลี้ยงต้นไว้นะอย่างเงี้ยครับเอาแค่พอเลี้ยงต้นไว้
เหมือนแบบว่าแมลงก็สามารถซุกซ่อนได้
ใช่ครับ แต่งออกครับผม
น้องๆจากมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็อาจารย์นะคะมาปลูกนะคะ2ต้น
ทุกคนก็หัดปลูกครั้งแรกเนาะ แล้วเราก็รดน้ำมาแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็ขึ้นหมดนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เราจะทำให้มันงาม โดยการ ใส่ปุ๋ยฉีดยาหมั่นกำจัดวัชพืช ก็จะไม่ถูกหญ้ามาแย่งกินมากจนเกินไป ก็ทำให้โตได้นะครับ
แล้วอย่างถ้าเกิดว่า เราอุดฝารองด้านล่างนี่ เราจะเลี้ยงแบบว่าให้เขาติดผลได้ไหมพี่นัท
โอ้ยากครับ เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการอาหารสม่ำเสมอ และกว่าจะตั้งแต่ออกดอกติดผลเล็กจนกว่าเก็บเกี่ยวเป็นเวลานานครับ
ค่ะ
ต้องใช้การดูแลที่คงที่ที่สม่ำเสมอนะครับ มันถึงจะสมบูรณ์นะครับ
ด้านล่างไม่ต้องอุดฝารองนะคะสามารถปล่อยรากลงดินไปได้เลยอันนี้เขาสามารถอยู่ได้เป็นหลายๆปีเลยใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับอยู่ได้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างโล่งแจ้ง แล้วก็ ดินสมบูรณ์หน่อยนะครับก็สามารถอยู่ได้แต่ถ้าดินแน่นดินแข็งมากเราควรจะทุบวงออกแล้วก็เสริมดินตรงนี้ออกด้านข้างให้วงกลมๆอันนี้ก็จะทำให้โตไว
พี่นัทคะบางคนเห็นพี่นัทเลี้ยงทุเรียนในเข่งใหญ่ๆเอาไปตั้งไว้จนติดผลได้ไหมคะ
ครับก็สามารถติดได้ครับแต่ว่ามันก็ติดแค่โชว์ครับ จะเอาเยอะแยะเขาคงไม่ได้ครับ
ค่ะ
ลูกสองลูกอะไรเงี้ยพอได้ครับ แต่ความสมบูรณ์จะให้ปลูกเหมือนอยู่ในดินก็ไม่ได้ครับ
มีบางท่านถามมานะคะว่ามันสามารถติดผลได้หรือเปล่าพี่ถามให้แล้วนะคะ
นะครับหญ้าก็ตัดแบบนี้ครับแล้วก็ปกคลุมไว้ในนี้เหมือนเดิมครับ ตัดออกเลยก็ได้นะครับได้หมดแต่พอตัดออกแล้วเนี่ยความชื้นช่วงแรกเขาจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ต้องทำให้เขาใกล้เคียงโดยการลดน้ำเข้าไปชดเชยครับผม
หน้าฝนนี่ก็คือต้องระวังเรื่องเชื้อราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเรื่องราทางดินรากเน่าโคนเน่าพวกนี้ครับใครที่สนใจอยากได้ทุเรียนที่ปลูก
ค่ะ
มีเสริมรากเป็น2ราก3รากนะครับ ก็โทรมาสอบถามเราได้นะครับตอนนี้มีหมอนทองหนำดำหมูซันคิงนะครับเป็นหลัก เบอร์โทรผมก็ 0917938000 นะครับ สวนพลอยสุวรรณพันธุ์ไม้อยู่ปราจีนบุรีครับอยากมาเรียนรู้อยากมาดูครับมาได้เลยครับ เบอร์โทรผม 0917938000 0863833061 0969626986 ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ